เอาสามตัวใช่ไหม
ไปยี่ไปยี่โอ้โห เฮ้ยยืนแล้วก็แล้ว
ก็ใส่สามสี่ชิ้นกันหมด
เมนูชื่อกะเหรี่ยงก็คือชเกซาถุงยา
ปีละครั้งละครั้งเนี่ยอยู่
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวันวันนี้นี่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เราจะพาไปที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่พิเศษ เนื่องจากมีอากาศหนาวเย็นจนได้ชื่อว่าหนาวเย็นสุดของกลางสยาม และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มากมายเลยอาศัยอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะนำเสนอเรื่องราวของคนกะเหรี่ยงโผล่ค่ะ ที่บ้านแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเขามีงานพิเศษที่จัดขึ้นมาด้วยนะคะ เราก็เลยไปทั้งเรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็ไปดูกิจกรรมของชุมชนค่ะ แก่นมะกรูด ดินแดนริมป่าห้วยขาแข้ง มีบรรยากาศชวนหลงไหล ทั้งอากาศ ทรัพยากร งดงาม และชุ่มชื่นใจค่ะ พื้นที่นี้ถูกกล่าวขานว่าหนาวสุดกลางสยาม ใครมาก็หลงรักอยากจะมาอีก แก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี มีชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโผล่อาศัยอยู่ มีวัฒนธรรมภูมิปัญญาต่างๆที่เป็นอัตลักษณ์ทรงเสน่ห์ ทั้งเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย วิถีชีวิต
ซาตาก็ครับเลย
อาหารการกิน ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
อันเล็กนี่หนูห่อเอง
การเวลาเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยน วิถีบางอย่างก็เปลี่ยนไป การหาอยู่หากินในป่า การทำไร่หมุนเวียน ก็เริ่มมีพืชเชิงเดี่ยว หลายอย่างเริ่มจางหายไป สิ่งที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตก็คือ เมล็ดพันธุ์ พืชผักพื้นบ้าน เริ่มหายไปจากหมู่บ้าน หายไปจากพื้นที่
เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญในครั้งนี้ก็คือว่าเมล็ดพันธุ์ที่เป็นมนุษย์นี่แหละครับ
เด็กๆรุ่นหลังเริ่มตระหนักและช่วยกันฟื้นฟูด้วยการสืบค้นและหยิบยกสิ่งดีๆของชาติพันธุ์อยากให้กลับคืนมา
แต่มันมีความงดงาม
ทริปแก่นมะกรูดเมล็ดพันธุ์เล่าเรื่องจึงเกิดขึ้น
ทำให้ผมค้นพบหลาย ๆ คนว่าเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้เพิกเฉยต่อปัญหาของเขานะครับเพียงแต่ว่าเขารอโอกาสที่ผมจำได้อาจารย์สมพงศ์ตอนที่ท่านเสียไปแล้วเนี่ย
การเดินทาง
ท่านเอาโครงการมาช่วยพี่น้องก็
ทริปนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆสองวันเต็ม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือมาแบบประจนเวรประจนกรรมร่วมกัน
มีคนที่สนใจนักวิชาการรวมทั้งสื่อหลายสำนัก
ก็พัฒนาชีวิตผมจัดงานที่มีหลายๆท่านที่
มาเรียนรู้ทำความรู้จักเรื่องเมล็ดพันธุ์สำคัญของชาวแก่นมะกรูด
คือถ้าไม่ทำงานอย่างนี้เราก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศ ชุมชนเรานะว่า
คนสำคัญก็คือคุณชิสุวิชาญพัฒนาไพรวัน
อันนี้ขออนุญาต เล่าเชิงเชิญชวน
ทำวิจัยเรื่องเมล็ดพันธุ์กะเหรี่ยงแก่นมะกรูด
ก็ไม่จริง
ต่อยอดมาจนเกิดทริปนี้
แล้วที่สำคัญคืออย่าไปรอให้
อยากจะให้เสน่ห์ของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแก่นมะกรูดเป็นที่รู้จักค่ะ
กำลังใจหรือให้ข้อมูลผ่านเวที พูดคุย แต่ตรงๆนี้เป็นเรื่อง ที่จะ
นอกจากนี้ยังมีคนลุยงานในพื้นที่อย่างเช่นคุณโก้สิริวัลศรีเพ็ญจันทร์และคุณเบ้ปุณพจน์ศรีเพ็ญจันทร์มาร่วมแรงร่วมใจกัน
เรื่อง เอาสมุนไพรมาทำเกี่ยวกับเรื่องบำรุงสปาทั้งหลายแหล่สนุก ก็คือตอนที่พี่น้องกะเหรี่ยงถูกอพยพออกจากเขตห้วยขาแข้ง ไอ้ที่เราพยายามค้นหากันเนี่ย มันดียังไง
สวัสดีครับ
แม็กซี่และการูเด็กๆจากบ้านคลองสะเหลาจะนำเที่ยวทริปนี้ค่ะ
ตามมาครับ
หลายเรื่องแม็กซี่กับการูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ทริปแก่นมะกรูด เมล็ดพันธุ์เล่าเรื่อง มีความรู้จากเมล็ดพันธุ์ที่โดดเด่นสำคัญ โดยมีคน สี่ คน สี่ พื้นที่ และนี่คือพื้นที่แรกค่ะ
พอเวลาเราเล่นนะคะ มันจะหมุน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 สนุกนะคะ แล้วก็มาคว้างก็ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ไร่โจนานา อยู่ที่หมู่บ้านอีมาดอีไซ เล่าเรื่องราวการละเล่นแบบกะเหรี่ยงโผล่ที่เล่นกันมาตั้งแต่สมัยก่อน หรือฟื้นให้ดูและให้ลองเล่นค่ะ
ได้ยังครับข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบแล้ว ข้างหน้าจะใส่เต็มที่ครับ
ของเล่นสไตล์กะเหรี่ยงโผล่แต่ละอย่างมาจากวัสดุท้องถิ่นหาจากป่า เรือกสวนไร่นา และมีเรื่องราวเล่าแตกต่างกันไป
ไม้โกงเกง
ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็คือการแข่งขันโยนลูกสะบ้า
ขอสามคนครับ สามคน
กรรมการคุณวินัยกรึงไกลเจ้าของไร่โจนานา เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชีวิตชุมชนบนพื้นที่สูงอุทัยธานีค่ะ
ครับผมให้ล้มอย่างเดียวครับ
เรื่องเล่นๆแบบนี้เป็นหนึ่งในวิถีชาวกะเหรี่ยง ที่แค่ฟังอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีการเล่นจริงๆด้วย ท่าทางน่าสนุกค่ะ
มันคือลูกสะบ้าครับ คือเราต้องขว้างล้มของฝ่ายตรงข้ามให้หมดครับ แล้วเราก็จะชนะครับ
นี่คือลูกสะบ้า เป็นไม้เถา ฝักขนาดใหญ่ เป็นพืชเมล็ดพันธุ์ที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมภูมิปัญญาชาวกะเหรี่ยงมานาน มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ใช้รักษาอาการโรคผิวหนังผื่นคันต่างๆ ส่วนเรื่องความเชื่อ ชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่า หากนำลูกสะบ้าไปฝังไว้ตรงทางขึ้นบ้าน ทางเข้าบ้าน จะช่วยป้องกันภัยสิ่งไม่ดี และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เด็กๆสามารถเอามาเล่นแบบนี้ได้ค่ะ
แบบน่าจะเอาของไปได้ น้องคุณอยู่วัยรุ่นในวัยรุ่นจะเป็นที่กำลังชนะ โอลานอยออกยูชนะในปีละหนึ่งที่
ใกล้ถึงเวลาที่เด็กๆของเราจะลงสนามแล้ว
เราจะแบ่งกันมีอยู่เก้าลูกเราอยู่กันสี่คนแบ่งกันสองลูกส่วนผมได้สามลูกเพราะผมน้อยออกชนะครับ
มั่นใจกับการแข่งขันไหมคะเนี่ย
มั่นใจครับ
มั่นใจยังไง
องชาโอเมเย้ ไปไปโอ้โห โอ้เธอได้ยินนะ
การละเล่นลูกสะบ้าหาไม่ง่ายแล้วในสมัยนี้ เด็กๆได้ลองเล่นก็ถือเป็นการเรียนรู้วิถีดั้งเดิมของตนเอง สนุกได้ประสบการณ์ เผลอๆ จะกลายเป็นการละเล่นที่กลับมาฮิตอีกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ
ผมแพ้ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสนุกครับที่ได้เล่นสบาที่ไม่ได้เล่นมานานครับ
เดี๋ยวนะอันนี้ง่ายนะครับมันจะมี
สนุกสนานกับการละเล่นที่ลานเล่นกะเหรี่ยงกันเต็มที่ สังสรรค์มื้อเย็นด้วยอาหารกะเหรี่ยงน่าอร่อย จบทริปแก่นมะกรูดวันแรกแบบชุ่มชื่นใจ พรุ่งนี้มีกิจกรรมสนุกๆรออยู่ค่ะ
อย่าใครอย่าใคร
อร่อยมากโอ้โห
น้ำเย็นๆสัก
สุดยอดแซ่บบอ
แซ่บครับ
ทริปแก่นมะกรูดเมล็ดพันธุ์เล่าเรื่องวันที่สองเริ่มแล้ว วันนี้มาที่บ้านใต้อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
วันนี้เราจะมาดูสมุนไพรของบ้านเราบ้านของสเรากันนะครับ ส่วนเพื่อนผมการูนะครับ วันนี้เขาไม่มาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเองคนเดียวนะครับตามผมมาเลยครับ
อย่างที่รู้กันนะคะ ชาวกะเหรี่ยงมักจะตั้งถิ่นฐานตามแนวชายป่า จึงมีพืชพันธุ์ สมุนไพร ภูมิปัญญาความรู้จากบรรพชน นำมาประยุกต์ใช้ตามหลักการแพทย์แผนไทยในปัจจุบัน
ไม่เหลืองแล้วครับ
คนโผล่มีภูมิปัญญาเรื่องสมุนไพรมากเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากบ้านคลองสะเหลาค่ะ
นี่ครับ
ก็คือหอมแดงนะคะ
เด็กรุ่นใหม่อย่างเฉาก๊วย ใกล้รุ่ง บุญเกิด นำสมุนไพรในสวนของพ่อมาประยุกต์ ปรับเข้ากับสมัยใหม่
พอกตามีตัวที่จะลำบากก็คือ
พอกหน้า บำรุงผิว
ฟ้าทะลายโจรผง
พอกตา
เพราะว่าเขาจะล้างเอาฝุ่นต่างๆที่อยู่ในเปลือกตาเราทั้งหมดออกมาด้วย
ตอนนี้นะครับเราจะมาถึงการ ย่างยาแล้วนะครับ มาดูข้างล่างกันนะครับ นี่ครับมีเตาไฟอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ
ย่างยา เพื่อช่วยเรื่องการหมุนเวียนของเลือด
ข้างใน ที่เราจะมา
แต่ชอบอ่ะชอบกิน
สามชุดสามชุด
ปกติก็ใส่สามสี่ชิ้นกันหมดเลย
สุมยา เหมาะกับยุคที่มีทั้งฝุ่นและไวรัสค่ะ
ค่ะนี่นะคะ นี่คือการผสมยานะคะ มะกรูดใบมะกรูดแล้วก็มีใบหูเสือมีตะไคร้แล้วก็มีลูกมะกรูดแล้วก็หอมแดง พระเอกที่สุดก็คือหอมแดงนะคะใส่เลยค่ะใส่ลงในหม้อเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หืม
สามชิ้น
เป็นไงเลย
อ่าวิธีการคุณภาพ
การสุมยาเป็นวิถีทางแพทย์แผนไทยแพทย์พื้นบ้านที่ทำกันมานานนะคะ นำสมุนไพรมากกว่าสองชนิด เติมน้ำร้อนลงไป ความร้อนจากน้ำร้อนกระตุ้นให้มีน้ำมันหอมระเหย ระเหยออกมาค่ะ
เพราะว่าจริงๆระบบการ
ช่วยลดหวัดลดไข้ลดอาการคัดจมูก
เผาอาหารเผาผลาญ
สมุนไพรบางชนิดช่วยเรื่องการนอนหลับและคลายเครียด
หรือจะกินอะไรลูก
เหมาะกับสถานการณ์ยุคนี้มากเลยค่ะ
ขมิ้นหวานไหมลูก
การสุมยาตอบโจทย์ค่ะ
อืมโล่งปอดจริงๆเลยครับ สุดยอดมากเลยครับโอเคเลยครับ ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้ครับไปดูกันเถอะครับ
วัตถุดิบเหล่านี้มันก็ถูกลืม ทั้งที่ที่เขาปลูกเองสร้างเองหาเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมตัวนี้จึงเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่การ
อ๋ออาหารกะเหรี่ยงหน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ค้นหาเมนูอาหารแต่ละพอเราค้นหามาได้
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ทางกลุ่มครัวกะเหรี่ยงของเรานะคะ ก็ได้
มาถึงคิวของครัวกะเหรี่ยง
นำเมนูแจ่วน้ำพริกค่ะ
อ้อยรุ่งฤดีสุทธหลวง
น้ำพริกเป็นน้ำพริก ใส่ปลาพื้นบ้าน
เด็กรุ่นใหม่แห่งบ้านใหม่คลองอังวะ
แม่น้ำห้วยขาแข้งนะคะ
รื้อฟื้นอาหารกะเหรี่ยงดั้งเดิม
เสื้อช่องดาว
นำมาให้ใครๆชิมตั้งสิบกว่าอย่างค่ะ
บองไซ เมนูนี้ก็ชื่อชีเกอร์ค่ะ เป็นใช้ปลาในพื้นที่ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใบชะพูแล้วก็เครื่องเทศของกะเหรี่ยงค่ะ
แกงจากพืชผักท้องถิ่น หน้าตาอาจจะไม่คุ้นเคย บางอย่างก็ดูคุ้นตา แต่ว่าไม่ใช่อาหารที่เรารู้จัก เรื่องราวของครัวกะเหรี่ยงมีเสน่ห์น่าลิ้มลองทุกเมนูค่ะ อ่า แม็กซี่ เป็นตัวแทนคุณผู้ชมลองชิมดูค่ะ
ถึงเวลากินข้าวแล้วครับ อันนี้เสื้อเกียวครับ มันเป็นแกง ช่อง ช่องในยาลู เป็นแกงไก่กับ หน่อไม้ดองครับ อยู่เซิร์ฟบอม เซิร์ฟบู กินได้เหรอ อันนี้เป็นเสื้อนะ อันนี้เป็นแกงยอดมะพร้าวอ่อนครับ นี่ไม่กันนะ กะรู้นี่อดมากินของอร่อยเลยนะครับ ไม่มาเองครับช่วยไม่ได้ครับ อืมอร่อยมากเลยครับ
ท้องอิ่มร่างกายก็ต้องขยับ ได้เวลาออกเดินทางไปพื้นที่สุดท้าย ไร่มันมัน ไปกันค่ะ
แล้ว ถ้าเราไม่เอามันกิน เราก็ได้กิน ถ้าเราไม่ได้เอามันกินเราลืมไปปีหน้า
ไร่มันมันก็มีแต่มัน
เราก็ไปเอามันมากินใหม่ มันก็จะขึ้นมาใหม่
เราจะเรียนรู้เรื่องมัน
ซึ่งมันเป็นอาหาร ก็คือเราพูดถึงมันเนาะมันไอ้ที่กลมๆเล็ก
ไร่อุ้ยกือเป็นไร่ของคุณวันนบขอสุข
ๆที่วางอยู่ข้างบนนะครับ
อนุรักษ์พันธุ์มันเอาไว้หลากหลายมากเลย
มันก็บอกว่าเออแถวบ้านเขาเมื่อก่อนมี แต่เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว ส่วนมากก็จะเอาไปปลูกต่อต่อต่อไป
ฐานนี้ยังเป็นฐานสรุปเชิงวิชาการของกิจกรรมทั้งหมดที่ได้ร่วมกันค่ะ
ต้องได้สัมผัสเรื่อง ผมเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้พื้นที่นะครับผมสามารถดำรงอยู่ได้นะครับผมทั้งในมิติของวัฒนธรรมในมิติของทรัพยากรแล้วก็ในมิติของเศรษฐกิจได้นะครับผมว่าจะทำอย่างไรนะครับ
ผู้ใหญ่คุยกันไปเด็กๆอย่างแม็กซี่ก็ขอไปดูหน่อย มันจะมันหรือเปล่า กลิ่นหอมๆ ชวนให้แม็กซี่สนใจมาดู ทำอะไรกันคะเนี่ย อ๋อ แปรรูปมันพื้นบ้าน ให้เป็นอาหารอินเตอร์ เฟรนช์ฟราย ทั้งชีสบอล หน้าตาเย้ายวนสุดๆ
การพึ่งตนเองนะครับ ไม่ได้หวังแค่พืชไร่ปีละครั้งละครั้งอย่างเดียวเนาะ แต่ที่นี่ก็
บ้านผมแก่นมะกรูดนะครับ มี สมุนไพรที่ดีหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับ มีอาหารที่อร่อยสุด ๆ ก็มีครับ ภูมิใจที่ว่ายังมี การดูแลวัฒนธรรมดั้งเดิมครับ ถ้าเกิดไม่รักษาไว้ก็คงอาจจะไม่เหลือวัฒนธรรม ของกะเหรี่ยงนะ บ้านผมแก่นมะกรูดคนมีน้ำใจนะครับ แบบว่าเราไม่ไม่มี ไม่มีตู้เย็นเราก็ไปฝากแช่บ้านคนอื่นได้ สบายครับ เวลาเราไปตลาดกลับมาก็เอาแบ่งของไปให้ พอเขาไปเขาก็แบ่งกลับมาให้เราเหมือน ที่เราทำให้เหมือนกันทุก ครั้งนะครับ
แก่นมะกรูด นอกเหนือจากเป็นพื้นที่ดีๆ ธรรมชาติสมบูรณ์ พืชพันธุ์อาหารมากมาย ยังมีกลุ่มคนที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยพลังบวก คนรุ่นใหม่ที่เปรียบดั่งเมล็ดพันธุ์ที่งดงามพร้อมเติบโต จะนำพาบ้านแก่นมะกรูดอยู่ได้อย่างดีและมีความสุขค่ะ
พี่น้องเออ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 พี่น้องเออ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 พี่น้องเออเออเออเรากินปลารักษาห้วยรักษานานานา เรากินเผือกต้องดูแลป้าดูแลป้าป้าป้า อย่าไปชื่นชม อย่าคิดอิจฉา บ้านเขาดีเขาก็ต้องซื้อน้ำเขาดีเขาก็ต้องซื้อกลับมาพลิกฟื้นแผ่นดินบ้านเรามีผ้าพอห่มมีข้าวพอกินแบแลมแบมแบมแบม
คนที่นี่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากเลยค่ะ ตั้งแต่การอยู่ในพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ และเมื่อถูกแผ้วถางหรือว่าเปลี่ยนสภาพไป และหวนกลับมาทบทวนว่าจะเลือกทางเดินใหม่อย่างไรได้บ้าง เขาคาดหวังว่ามนุษย์กับธรรมชาติน่าจะอยู่ร่วมกันและก็สร้างความสมดุลได้ ในขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงสัมพันธ์กับคนอื่นๆที่อยู่รอบๆด้วยค่ะ แก่นมะกรูดมีความน่าสนใจอีกมากมายหลายเรื่องเลยมีโอกาสจะนำเสนอต่อนะคะ สวัสดีค่ะ